ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นประเด็นสงสัยเกี่ยวกับการ ใช้เงินในการหาเสียงเลือกตั้งเกินที่เขากำหนดไว้ จะมีโทษอย่างไรนะครับซึ่งมีผู้สมัครหลายๆท่านเนี่ยสอบถามกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับในประเด็นตรงนี้เนี่ยในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่นพ.ศ. 2562 ในมาตรา 60 ได้บัญญัติไว้นะครับว่า ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประกาศกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครตามหลักเกณฑ์วิธีการและระยะเวลาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งในแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีการประกาศกำหนดไว้นะครับว่าให้ใช้ได้ไม่เกินเท่าไหร่นะครับใช้ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ห้ามเกิน ทีนี้ในวรรคที่3นะครับเขาห้ามมิให้ผู้สมัครใช้จ่ายในการเลือกตั้งเกินจำนวนเงินค่าใช้จ่ายที่กำหนดตามวรรค1หรือวรรค2แล้วแต่กรณีนะครับจำนวนเงินค่าใช้จ่ายดังกล่าวเนี่ยเขาให้รวมถึงบรรดาเงินที่บุคคลอื่นได้จ่ายหรือรับว่าจะจ่ายแทนและทรัพย์สินที่บุคคลอื่นได้นำมาใช้หรือยกให้โดยไม่คิดค่าตอบแทนทั้งนี้เพื่อประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครโดยผู้สมัครรับรู้หรือยินยอมในกรณีที่นำทรัพย์สินมาให้ใช้ให้คำนวณตามอัตราค่าเช่าหรือค่าตอบแทนตามปกติในท้องถิ่นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขากำหนดไว้แล้วนะครับว่าให้ใช้จ่ายได้เท่าไหร่นะครับถึงแม้จะมีบุคคลอื่นเนี่ย ช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็ให้นำมาคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งรวมอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้ในบทกำหนดโทษนะครับในมาตรา 127 ผู้สมัครใดฝ่าฝืนมาตรา 60 วรรค 3 ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ยนะครับต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทหรือปรับเป็นจำนวน 3 เท่าของจำนวนเงินที่เกินจำนวนค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประกาศกำหนดแล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่ากันหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 10 ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโทษค่อนข้างหนักอยู่นะครับโดนเพิกถอนสิทธิ์อีกเป็นเวลา 10 ปีด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ